โตเกียวสยามค่ะ เดินผ่านร้าน3รอบ ตอนแรกก็ห้ามใจนะ กินไม่กินดีนะ กินไม่กินดีนะ เดินผ่านรอบหนึ่งก็ลูกค้าเยอะ รอบสองก็ลูกค้าเยอะ รอบสามอะกินมันดีกว่า อันนี้นกสั่งกันมาสามรสชาตินะคะ ก็จะมีอันนี้ก็นี่ อันนี้ไส้ชาไทยนะคะ ก็จะเป็นแบบไส้หวาน แล้วก็จะมีไส้กรอกหมูสับ แล้วก็อันนึงที่เราอยากจะลองก็คือจะเป็นไส้ ไข่หมูสับนะคะอันนี้แป้งเขาเป็นแป้งโตเกียวแบบอารมณ์ประมาณแพนเค้กอ่ะเนี่ยมันจะนุ่มๆหมดเลยเห็นปะ มันจะหนาๆแต่นกขอชิมเลยนะ จะบอกว่า คำแรกกินไปอ่ะ ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นโตเกียว แพนเค้กชัดๆอ่ะ กินคำที่สอง ถึงจะได้รสชาติหมูสับกับไข่ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอ่ะแต่แบบสำหรับนกนะนกว่าไส้ขาวแบบนกอ่ะ ยังไม่โดน พอนกชอบรสชาติโตเกียวหน้าโรงเรียนแบบ original อ่ะ แป้งบางๆกรอบๆเดี๋ยวพักเบรกอันนี้ก่อนมา อ่ะ อันนี้เป็นไส้หวานชาไทย นกว่าไออารมณ์แป้งโตเกียวกับแป้งชาไทยอ่ะเอ๊ะกับชาไทยอ่ะ มันน่าจะเข้ากันน่าจะดีกว่าไส้เค็มนะ คือจริงๆอ่ะเราก็ไปยืนรอเขาจะมาต่อคลิปก็เห็นมีแต่คนสั่งไส้หวานนะอีนี่สองคนนี้ก็คืออยากกินไส้เค็มเยอะไง สั่งกันแต่ไส้เค็ม นกว่าไส้หวานเขา work ไม่เชื่อเดี๋ยวชิมก่อน ดีอยู่นะเข้ากันเข้ากัน ครีมชาไทยใช้ได้นกว่านะ ถ้ากินโตเกียวสยามอ่ะ เห็นคนมุงเยอะๆแล้วอยากซื้อตามอ่ะ แนะนำไส้หวานค่ะผ่าน
ไข่ด้วย
ไข่หมูสับ